สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้อยู่มากินข้าวเถียงนาบ่าวเล็กโคครับผม พอดีเพิ่นจะมานอนนาอยู่นี่
มันนาว
นอนนาซอยตัวเองบ่เด้
ว้าย บ่ทันได้เฮ็ดสิแตกบ่หยังก็ได้
<laughs>
เนี่ย บ่ได้สิมาพาไปนี่ บ่ได้สิมาเฮ็ดให้กินให้เจ้า
เออ ต้องซอยตัวเองเด้อครับผม นอนนาซอยตัวเองเด้
กินอยู่แล้ว
<laughs> ครับผมก็ได้เนื้อมาฝากมาก้อยมา
ครับมื้อนี้ โอ้ย ขอบคุณบ่าวเตี๋ย
แหม นี่ครับ
มีเมนูมาฝากพร้อม
ครับ
ผมเลย เฮาได้อย่างเดียว ห่อข้าวมา
เอ้ย ได้การในเก่า แต่ว่าสิเฮ็ดพลาดดอกครับ เนื้อมันบ่ค่อยสดปานใด คือสิอันนี้อยู่ เนื้อยามแลงอะเนาะ เขาขาดแต่มื้อเช้านี่เนาะ เนื้อแช่เย็นมาแล้วครับ แต่ก้อยก็ได้อยู่ดอก คั่น
ก้อยก็ก้อยตัว คาดเฮ็ด โอ้ย ข่อยบ่พามันหีบไว้เลย แล้วก็ยาก แล้วไปเก็บของเตรียมหรือเปล่าก่อน
เฮ็ดแจ่วเลยเจ้า นี่ครับ ผมก็ได้ 30 กีบมาครับผม 30 กีบมาพร้อมเด้ โอ้ น้ำเดือดคักแล้ว ยามเฮาสิปรุงได้ละบัดที่นี่ คือหม้อน้อยๆ แท้ครับ 30 กีบ สะดุ้งน้ำร้อนจักหน่อย <laughs> นี่ได้การเป็นหม้อน้อยเพิ่น ได้การจังเลย
ฮะ
หม้อน้อยวะ
เออ
เดี๋ยวพักแก้คาวมันก่อน
ก็ไข่ก็มีอยู่เด้
วะ
ไข่ใส่หน่อย
โอ้ บ่ซอยตัวเองเพิ่นสิเฮ็ดให้กินเนาะ บ่าวเร็วโหเพิ่นว่าไว้ครับผม นี่ผมจะลาบ 30 กีบครับผม ลาบเฉพาะมันเลย มันบ่สดปานใดครับ เดี๋ยวมีกลิ่นซะดอกว่า โอ้ โอ้โห โอ้ ตกขี้ดินพร้อม เอา <laughs> โอ้ ยังดอก
เลย
แม่นอยู่ดอก
ทั้งงู เอ้า ค่อยสิทำแจ่ว
ทำเลยจ้ะ เชฟไส้กับบ่าวอาผมก็ชวนมาเด้อครับ แต่ว่ายังได้เห็นสอดอยู่ เดิกแล้ว หิวข้าวแล้ว เลยขออนุญาตซอยก่อนเด้อ เนี่ยครับ
ไอ้ไม้เห็นว่าไอ้ไม้แก้วสูตรเพิ่น
สุดเหนียวบ่
แก้วเหนียวบ่
โอ
เดี๋ยวที่ลงสูตร้แก้ว
นี่ครับโอ้อาจจะบ่เห็นครับบาดโอ้โอ้ ฮึบ มันเป็นจังไดเกาะก็ได้แข้งคางกินให้มันเข่าสู้แขววะ
สะใจ
ขอเนี่ยครับขอเนี่ย
<laughs> เอา โทษประธานประทานโทษเอาจัดหนักลูกบอลแทน
นะครับ
เอาไป
โอ้โห
ธรรมดาธรรมดาพิเศษบ่
นะครับ ประมาณ10 บาทครับผม
แล้ว10 บาทเพราะเราอะไร
ส
นี่แม่
องคนก็กิน
ปาดเครื่องปาดเครื่องปาดเครื่อง
เออเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ของแท้นั่นนะ เอาจัดไป
อมหมักไงเลยล่ะ
น่ะ
โอ้คักอยู่ นะครับ เฮ้ย ตับเอ็น
อันนี้เอาไปสตูแล้วนี่
กะให้ซ้ำนี่นะตับก็เลย
ทำนั่นละดีแล้วได้ซ้ำนั่น ทางแกงนี่ไหนก็นี้
แพงคือหยังครับเพราะว่าต้องให้
จัก
สุคนกินน้ำพร้อมนะ
บ่แม่นว่าแพงนักได้น้อยบ่ได้แพงดอกครับ แพงให้ดอกมันสิให้ ตาน้ำตาสู้ ตาสู้ข่อยอยู่ที่ละบานนี่
นี่คือว่าถุงหมกใหญ่
นี่บ่ ผงนัวเขาเอิ้นผงนัว
มีดข่อยไปใส่ระบาดนี่
เอาซอยหอมมา ตัวเห็นหอมปีเห็นหอมปีใช่ปะ
ได้นี่เม็ดหนึ่งอยู่
นี่ดีนี่ดี หอมปีใส่น้ำจักหน่อยเอา ใส่ลงไป แล้วก็ซีมเลย
ยังก็ เขาโฆษณา
นี่ผักคุยครับนี่ผักอันนั้นไหม
คุณเลือด
ผักคุณผักนางเลือด
เอ ที่ผมกับขวดซอยผมสับๆมุนๆๆกันก็ซิมเบิ่งแหม
<laughs> เร็ว
ฟัง บอกเร็วๆ
สี่บนนี่เพียง
เดี๋ยวซิมก่อนครับผม
เอาอันในขวดใส่บุหรี่บ่วะ
เออ อันนี้มาฟักกับสับมุนๆกับพริกผงกับขวดซอยลงไปแต่ซิมเบิ่งแบบสุดท้าย เคยออกมาถามนะว่า น้าลาบ ก้อย ทำอะไรถึงอร่อย ใส่เลยบาดที่นี่ เอาเนี่ยมาสับแล้วมุนๆ แล้วก็ซีมเบิ่ง ผู้ว่าถามนี่ ฟังไม่ทันเอาใหม่ดิว่าซั่น
ยังเกาะ
เออ เลยบอกเมียว่าเบาตัวบาดที่นี่แหงเร็วกว่าผัวบาดที่
อยากกินบ่ได้ขม
โอ้โห
อ๋อเพราะเขาบ่เคยอัน เพิ่นพากันสร้างขมแข่งกัน ผู้หนึ่งเอาขมที่สุดในโลกว่าซั่น ไล่หนึ่งต่อขึ้น โอ้ยกระจอกว่าซั่นข้อยเอาขมจนกินบ่ได้ว่าซั่น ถามนะว่าขมที่สุดในโลก กับขมจนกินบ่ได้อันไหนจะขมกว่ากัน
เออ
อันไหนขมกว่ากันมึงว่า
ผมกินบ่ได้เนาะ
มันเบิดซ่า
แม่นแล้วครับไอ้ที่
ขมที่สุดในโลกว่าซั่นวันหนึ่งว่า
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
เจอขมจนกิน ขมจนกินบ่ได้นี่หนักอยู่หนักก้อนนะ
โอ้แก้วสูตรบาริโคในการนี้ตัวนี้
เดี๋ยวเผ็ดจังหน่อย
ในการละ เอาเลย
ขาด มันปากหน่อยนะเว้ย
โอ้ย
เห็นปะ
ในการนี้เลย ถึงจะผสมอะไรแต่ว่าเขาก็อร่อยเหมือนเดิมครับผม
โอ้ย หาเบิ่งหมองมันเป็นสดๆกันนะ ถ้าใส่ยังกันบ่นี่
บัว ซอยแม่จุกิน
เอาลงนี่เอาลงนี่เอาลงนี่
เดี๋ยว
มันซอยเดียว เสียงมันบางเปล่า มันสียางมันบาง
จะเรียกว่าสิ
แต่แล้วเพื่อจะ
ท่าครับผม
ก้อย
กินเลยเฮา
โอ้
จุไปกินเลยก็ได้
เอาไว้ ตัวเรากินหลายปานนี่มาจะกินข้าวไอ้รุ่นนิดมา โอ้ยเปล่าเตี๋ยแน่นอนอีหลีเป็นไงครับนำมาหาหอดหมอง
เฮ้ย ระยะทางประมาณจัก5 โลครับผมบุกบันเลยเด้ที่ตม
สอง
ทางนี่เละตุ้มเป๊ะเลยครับเพราะว่าฝนตก
<laughs> โอ้ย ว่ามันห่วยเพิ่นนี่คือว่าวันอาทิตย์โทรมาให้ไปกู้มันบ่วะ ไถมันบ่วะ
บ่ละ เนี่ยเราไปเลาะมึงอยู่แต่ว่าคือสิบ่ปานไหนดอกมั้ง เหลียวไปมันใบบ่เหลืองปานใด
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งกับหูจักจะไปบายเบิ่งไปเบิ่งนี่เบิ่งกับหูจักนี่ล่ะ
เอาของเจ้าแล้วก่อนพุ่นละ
โอ้เดือนนี้หยุดหลายขนาดอื่นวันที่หนึ่งก็จะได้หยุดอีก มื้ออื่นหยุดเว้นมื้อวานนี่ก็หยุด ว่าวันพ่อใช่ไหม นิดเดียว
โอ้เดี๋ยวอ่านอยู่ครับ ยังไม่ต้องย่างเลยสดดีอยู่ ใครอยู่ใครอยู่
หอมเขา หอมหวน นี่ครับ
เดี๋ยวขอยว่าสิเฮ็ดเมนู ลาบอันนี้สิลาบ
แล้วแต่ รับ
ผักขี้ริ้ว
จะพาชีอย่างเดียวเลยบ่
แม่น
โอ้ล้วนเนี่ยจะทำก็ดี
มันมีอยู่เดี๋ยวกินก่อนครับ
กินแล้วก่อนตอนนี้หิวข้าว บ่ปวดเลยบ่ที่ของห้อง
เปิดอยู่
<laughs>
<laughs> มันได้การดีเลยครับมันแซ่บอีดี
เฮ้ยเขาเขามา
โอ้ยพี่คนหนึ่งเขาไม่หนึ่ง
โอ้ยข่อยมาจากโรงงาน
บาลูโคมันเป็นหนุ่มโรงงานนี่ครับสมุน
เดี๋ยวนั่งกินไก่กับป่า เจียว
นะที่เรียกว่าจะตำหมกฮุงหัวหอยไปซั่น
หอยสลีกับมีเรื่องยายตุ่มไป
บ่
ยายเขายางละทงไม่ได้ว่ารถ เสื้อเขาห่อน
ครับ นี่ละ ลูกโดดครับผม
โอ้ยบ่มันต้องเอาหมากสดเลยนี่ ข้าต้มเลย
ว่าเดี๋ยวเชื่อมสั่งเจ้าผมนะ นั่นนะเห็นลายหมวกอยู่ นะ
เฮ้ย
เผ็ดขนาด
ต้มนี่แม่นเขียว เผ็ดแห้งมันยังคนอยู่คนอยู่ เว้ยใจลำบากเลยเนาะ
เอาเลี้ยวไปเห็นเขียวๆอยู่ข้างพี่
ตัดหนาท่านเสียง
เอาเลย
ปั่นเขาข้างในไปคุยกับเกียว นั่งอยู่นะ
เออ
ไอ้ว่างั้นบ่
ครับตับครับผม
เอ้ยเดี๋ยวไปที่ผักห่อ ตับกระเดา
โอ้อยู่ในถุงนี่เผ็ดสามารถ
นี่ว่ากับบางสีแม่เนาะ
ก่อนครับ นี่ครับพากันกินจังซี่นะครับผม จุ ซ้ำก้อยเหรอวะเขาเฮ็ดแจ่วคือกันเนาะ ซ้ำก้อย
เจียงปรุงก้อยครับเนาะบักพริกหัวกันด้วยหอมแบบนี้เพียงแต่ว่ามันได้ส่งใส่กันเฮาเอามา นี่หยอดนึง
อ่ะคำ
ทำเป็นบีม
เบียมให้จักบาทนะครับเนี่ย
เขาเป็นบีมที่รวมๆบ่ ครับก่อน นี่สปลาดครับ
นี่ครับเพิ่งเครื่องในพร้อม
ผักบ่ถึงมันได้
เอาอีกเลย
อันยังบ่เมียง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 ครับ
เออแล้วก็เมียง
เมงเมง
ลูกโดดบวกใส่น้ำ
นี่แหละเขาเอื้อนเมียงครับ ของแท้นะนะ
ถั่วต้มเลยลูกพี่บ่สุดยอดเลยลูกพี่
สุดยอดเลย
นี่
ยังครับ
โอ้เหี่ยแล้ว
ไปขอเบม
ฮึบ โอ้ย อันไฟแม่นสิสุกก่อนนี่
ไหน
ลืมครับผมเพราะว่าจังหวะนี้ ไฟขาดหัวนี่ มันเป็น ถูก หันบ่ได้ใส่นี่มันอยากเคียงๆหน่อยครับผม
เอาไม่ก็ได้
เอาไหม นี่ครับ
แบบนี้ก็บาท
นี่ครับนี่เครื่องในครับผมนี่ เครื่องในคันแท้นะ
อันนี้เขาเป็น อันนี้เครื่องนอก
นี่เครื่องนอก เนี่ยจัดให้เพิ่นเด็กดอกครับผมนี่
เงยกับคนน้องยังแมน
กระเทียมก็มีเด้
เฮ้ย
พวกหอมหัวแดงอยู่ในกระตาน
นั่นละ
เครื่องครัวผม
ออกดังเลยรุ่นนั้น
มาครบเบิดเลยครับผม
แย่
ต้องกินแซ่บๆจังซี่ละ
ได้
นั่นละ คุงหมักแซวหมักหอหอยยังมาเบิดครบเบิดเลยครับแต่ว่า
โอ้ ครบสุดครบอยู่สองคนครบอยู่สองคน
ครบสองคนหนึ่งก็เลยเอาเนื้อดีกว่า
ตัวยังกินหลายอย่างป่านเฮ็ดออกมันต่ำมาแล้วจักสิให้ไผกิน
เสียบก็คือสิบ่มาหรอกคือครับผมมันขับ
มาแต่ว่าจักสิยามใดถ้าเบิ่งได้บ่เสีย
มันเดึกแล้ว
บอกโกงๆเลยว่ามาแต่ว่าจักตอนใด
เอา ใกล้ๆเลย
เอาใกล้เลยวะ ขาดยังวะ ไปเที่ยงหัวใจแล้ว
<laughs> เออ ขาดปากใส่ปากตัว
ขอเบม
<laughs> โอ้อยากเห็นจ้าตั้งเม็ดได้ครับผมมันบ่สัตว์บ่ได้นะ
โอ้บ่
มาบัดนี้ผมก็สิเมียงด้วยกันครับผม ผมก็สิเมียงด้วยกันครับ อันนี้ คันแทนาครับผม อันนี้30 กีบ
แทนายัง
อันนี้ เนื้อครับผม นี่ต้องมาส้นกันเด้อกับบ่าว เล็กโคครับผม เห็นล่ะเดี๋ยวเพิ่มเด้อ มาเมียงกันก่อน โอ้ผมเอาขอตอนนี้เดี๋ยวมันจึงถึงใจครับผมเผ็ดอีหลี
เอาละไม่ได้มักรุนนั่นเขามาเขาเขียวๆนี่ละ <laughs> ยังทนกินได้โดน
นี่ผมมีแต่ไข่ผมเด้อครับ
แมน
เอาบ่
เอาควันเลย ถึงกับป่ามาแล้ว
โอ้ยนี่ครับ
พอดีเลย
อย่าฝ่าเด้อ ส้น
ป่าวะ
กินกันสองคนกัน
แขนเขากันบกหัว
แขนเขาปวด อ๋อ ขออนุญาตชนนะครับ ฮึบโอ้ ไปใช่ล่ะ
จับ
โอ้ใบพวดใบพวด ผม
แก้วเบิด เบิดท้องแก้วไงบ่ ให้มาแล้วครับ
สุดยอดเลย โอ้บ่าวอามาแล้วครับผม
ไม่ได้มือ
บ่ต้องไปใช้มันเหลือกู
มวย นี่ก็ไม่ไปมาไป
ไป
นั่นก็แล้วนั่น
ใช่
เอาเซฟใส่กันมาบ่
มา
โอ้เซฟใส่มาแล้วครับบัดนี้
ไหลปืนต่อเลย
โอ้ จะบ่ได้มารับจ้างบ่าวเลโคบ่เนาะมื้ออื่นนี่เนาะ
ต่อยังเลย
ครับเสพใส่มาแล้วครับผม โอ้ตาเหลี่ยมมอมๆ <laughs> มื้อน่ารักจังเลย
มันค่ายนี่เลยมือนี่
คักคักคักครับผม
เดี๋ยวมาสาบท่านตับไม่เป็นด้วย
โอ้ย คักคักคักมาซอยไม้เลยพะทิน ยังอยู่ครับยังอยู่ เดี๋ยวยับไม้ก่อน
บ่ไม่หีบ โอ้
ข้างๆเลย
แล้วโอ้เอาไปเลยไปน้ำ
บัว
ไปเบอร์สอง
เออเอาไปต้องนี่เอาไปต้องเมื่อ
ไม่ว่าบ่ได้ไปเบอร์ไปสอง
นี่เอา
ไปเบอร์สองห้าง
เอาอ่ะ ย่างเลยนี่นี่เล็กหีบ
จะ ไปเบอร์เจ้าห้าง
บ้าน ของยีอยู่ ผมแม่นี่ของยีอยู่หาเขียว
ลูกหมูกับเตะเอิก
เฮ้ย
คุณเมียแม่นี่
โอ้ลูกหมูอะไร
โอ้ระวังเด้ออันลูกหมูนี่ย่ำเจ้า
เมื่ออ่อนว่าเมื่อยว่าเมื่อยส่วนในเจ้าเมียเจ้าก็
กูอยากบอกอยู่น้องชายเฮาเป็นเด้ เหยียบ
ย่ำมันแตกกัน
จักเข็มสามารถมึงว่า มาเร็วๆนี่
บ่
มึงตัวหูอยู่บ่
บ่
มันยังหูบ่นี่
ไอ้เนี่ยเลย
เฮ้ยปากไปเวิด
ไอ้เนี่ยจะ
ฮะ
รักษา
ไปเวิดละเอิก
บ่ใบหินเจียมใบบางๆบ่
ว่า
เฮ้ย ระวังเด้อครับเด้อพี่น้อง
มันก็ยินเกียร์
30กว่าเข็มหวะ
โอ้ยไข่ตวนบ่เข้าหลอดคอนเขาเจ้า
ไหว
เขาเจ้าตายก็มีเด้อ
ลงหล่น
นั่นล่ะ
มาลงมันบอก
เขามันแตกถึกหลอดคอน
แต่ว่า
หินเจียมนะครับ ใบตัดใบบางๆระวังเด้อครับอย่าไปแตะหักหลายเด้อ
นี่
เล็กนะเตะ
เอาปลาคือกัน
มือเด้บ่มีหลุดมือเต้นใส่ได้บ่มีนี่ป้งขึ้น
เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาเหยียบหากบ่ไปหาหมอเนาะบาดปากแผล จุกปูอยู่หัวเขา
โอ้
สามารถนี่
โอ้เสพมาฮอด เห็นบาวเลโคกินแต่แซ่บครับผม
แต่ว่าแผลมันเตะนี่มันเตะแห้งอีดี
ฮึบ เอ้ย
ว่าครับ
<laughs> บาวเลโคกินแต่แซ่บเกินเลยว่ะ
บ่เคยเตะมันเตะอะไรนี่บูมัน
เออเดี๋ยว
แล่นมา
โอ้เจียวจนสิเบิดเนาะ
แก้วเฮาแม่
แก้วจนขอนเนาะเฮ็ดใหม่ก็ได้ตัวฮึบ
เฮ็ดให้ได้กูจะไปเอาผัก
ไปเอาผักกุเลือดมาอีก
อ่ะ
มาห่อเมียง
เออพญาป่านั่น
ว้าย
ของเนาะ
เอาเลยเอาบาอาซิมมาได้ครับเนี่ย โอ้คำเข่ามาแล้วครับนี่ครับคือซ้ำก้อยแล้วครับเนี่ย แก้วเบิดเนาะเฮ็ดใหม่ได้ครับเนี่ย
บ่ไม่หวานมึงก็ได้
ว่าพวกเราอยู่ไม่เขา
ได้การครับผมบาลิโคไปหาคุณเลือดมาอยู่พระเมียงครับผม เดี๋ยวผมยังมี30 กีบ ก้อยอยู่เด้อนี่ ผมติซอยก้อยครับผม ก้อยขมละนี่เด้ ครับ ก้อยต่างหากเลยครับผม โอ้ เสียบไปเห็ดคำน้อยแท้
<laughs> ผักนี่ผักเบิด
เอาเลยเอาเลย บ่พักเบิดไปเถอะ
ครับ
นี่ฮะนี่ใบผู้นี่
เฮ้บ เอาดีดีดิ
ใบผู้ยังนี่เด้อ
นี่เดี๋ยวน้ำเปล่าไหมโอ้ยลืมบอก
ยังเด้งมาพักเบิดอยู่นี่แม่
เดี๋ยวอะไร พูดมันตกไปละ
ผู้ดัง
อันจอก
ได้ออกไป
น้ำเปล่า นี่ครับผมสีราบ30 กีบ
มันบ่ปลูกโอ้ย
นี่ครับผม
โอ้ยวันนี้เราเลี้ยงเต็มที่เลย
ก้อย
ไฟเบอร์คนใหม่
วันนี้ เบียร์เก้าขวดเราขวดน้อยขวดนี้จัดให้เราต้องสมหก
อยู่ไปเห็นเอาเฟี้ยงไปข้างเอาเฟี้ยงมาตั้งมันตั้งมัน อย่างตัวนั้น
โอ้ยแกง
หัวขาว
มันขาวกับ
หัว
หวกว่ะ
เขาใช้หัว
กระตุ้นได้อยู่เนี่ยน้ำแข็ง
นักแนวเมียนี่ล่ะหมู่เมียในการ
นี่ครับ แม่นต้องไปจิ้มแจ่วหน่อยมันบ่ เพียบ่ขมบ่นัวปานใดครับผม
ปิ้งพุงบ่อันนี้ไม่แล้วบ่นี่
เบิบไม่แล้วฮึบ
บ่ใส่เพียเฮ้ย
มันเบิดเอ้ยมา
บ่ใส่อยู่นี่
บ่โอ้ มีอยู่เฮ้ย
ที่เดียว
เอออีไหมเจ้าไหมให้เขาเป็นไรบ่หัน
เข้าใจว่ามันหลายกว่า
ละจิ้มแจ่วไปน้ำครับผม
ผมนัวลงใส่
เยี่ยมเร็วๆ เห็นไฟเบอร์ตัดไฟเบอร์ไฟเบอร์ลูกปืนปุ้งออกดัก
ใส่หลายนะ
มีแนวครับ
อย่าเกินนะ หยุดใส่เองดอก
ใส่อยู่นี่ ใส่ซ้ำใดอยู่นี่
เครื่องช้อนเนาะมึง
บ่โอ้ย
เกิน
บ่ล่ะ
มึงคนพะโล้นั่นฮา
เอาเขาปลูกมันสำปะหลังอยู่ไหม
โอ้ยจ้างเขา
ยังราคาสูง
พอ ผมไปถึง
ครับมีเรื่องย่างสุกพร้อม
อยู่บ้านบ่อยู่ไม่ละ
ย่างเหิมๆมูอยู่ย่างเหิม
โอ้ได้การอยู่ครับ เมนูมื้อนี้มันสิบ่แซ่บแซ่บคือเก่าครับผมเสพใส่กับบ่าวอามาทีหลังพอดี
ข้าวคั่ว
เมนูหยังเนี่ย
เออครับแรงก้อย
มันก้อยจุไปเลยครับผม
จุ
โอ้ยก้อย
บ่เผ็ดเอาพี่ลงอีก
ยังดอกจอบ น้ำหยิบ
30 กีบ บ่เขาเนื้อไปเลยแต่ว่า เอาคุยใช้กับแจวในการเลย
หอมบ่พอใส่หยัง
เหมือ
ปุ่นเบาอากัน
เขา ก็จะว่าเขาจะว่าสร้างขมเขาจะว่าสร้างขมแข่งกันได้เป็นหยังผู้นึงขมที่สุดในโลกว่าซั่น
ต้มมาม่าใส่ผักบุ้งครับผม
ไล่มันต่อคือนี่ขมจนกินบ่ได้ว่าซั่น ให้มึงคิดเอาว่าไผของไผอยู่ขมหมู่กัน
ครับ ในการ เออ
ฮ้อนนะ
ทั้ง
นี่
เดี๋ยวเป่านะ
จุทั้ง
ฮ้อนฮ้อน
นี่มันตะเกียบนี่
ฮ้อนฮ้อนแล้วข้ามือ
เอาไป
ซ่อนเท้า
มันเป่ายังหมายคือว่ากินห้อน
ฮ้อนเนี่ยให้อุ่นเนี่ย
ลงไปเส้นก็ได้
นั่น เห็นไหมเห็นข่อยเห็นไหม แล้วที่นี่ก็ได้ว่าซั่นแซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยว นั่น
สดเลยครับ
แต่บี
แต่จะบอกอยู่
ไม่ยอมลงหลายไม่ปะนั้น
นี่เอาใส่เอา
มันขวางทางเลย
จะเอาจะได้ก็บ่บอก จะได้ก็บ่บอกเอารถไม่ปานนั้นมาท่านไม่กูแน่ก็สิบ่ว่าได้อยู่
แซ่บดีเลยว่าแซ่บอยู่รถ
นี่เขาเอิ้นเฮิม ลูกพ่อเฮิมเฮิม
น้ำสน้ำมือกัน โอ้
นัดก้อย
คนออกปาก
จุเนื้อกับนี่นะครับตัวมาม่ามาที่หนึ่งเสยแล้วแล้ว
อย่าไม่ บ่ใหญ่ลื่น
ไปคอยสุดให้สุกฮ้อนทั้งในท้องเขาได้
เดี๋ยวเป่า เปิดลงเบิ้ลอยู่นี่
เอาไปทำ
สุดแล้วก็มาส่งมาหลอกบัดนี้ <laughs> มาด่านซอดเลย โอ้มันลาบเด้เลยเลย มาเลย ด่านนี้นะ
ยังเด็ด
เอาใส่ตอนนึง ไว้
การ
นี่ทอด ปลาวะ ต้มหนังวะ
สุดน้ำ
นี่ส่วนน่ะก็ปลาสวาย ก็ปีไก่
ตอนนู้นว่าพี่นะ
ปีไก่ไปทางเขาหมดละ ว่าหลังไฟ ไก่ก็ ตั้งนู้
ถึงไหน
ซดน้ำซดน้ำไอ้ซดน้ำ
ว่ามึงกินหมดแล้ว
ซดน้ำ น้ำ
เมื่อเราบอกมาเนี่ย โอ้รถสองหออยู่เนี่ย
มันมีผักบุ้งบลายปานนี้
สวยนะ สวย รอบเด็ก
มันข่อย เดี๋ยวไป แล้ว
บอลกี่มันถึงไม่ซื้อ
เอาเฮ้ยเด็กดีจี
มันจะพาหากินมาแล้ว มันอินกับผูกเตียนอนสูบยา ฟังเพลง
อืม
ผมไม่ฟัง
นัวดีอยู่ เฮ้ยปรุงแต่งหยังนี่
มันต้องผูกกันนี้เบิดนี้บวชเปิด
มันก็ออกมาหวานว่ะ
เอาหน่อยแย่คน รสนี้
เอาบุ้งเด้อ เส้นให้หวานอีกอย่างหนึ่ง เขาบุ้งนี่น้ำตาลไหลอยู่
บ่ที่สิเป็นรสหวานอยู่มากๆยี่ห้อนี้
อืม
คนเห็ดหวาน คิดว่าสมัยได้ข้าวอยู่หอเนาะ
อืม
แล้ว
เขาต้มรอบเดือกกินนี่ฮะ
บ่แล้ว
ต้มด้วยเขา
มาม่า
อืม
กับผักบุ้งเข้ากันคัก
รสชาติ
ต้มด้วยเขายังคืนเนื้อเมื่อไหร่เจ้า
โอ้ยมันกินเจียวเลยว่ะ
อือหืองานเป็นมา
คิดอยู่ร่วมนี่เบิดเอาถึง
อืม ไอ้ก็บอกอยู่ว่า
เบิด
แซ่บ
เบิดเลย
มันแซ่บธรรมดาแซ่บแซ่บ ตัวแซ่บกว่านี้จะบอกแซ่บแซ่บแซ่บ เพื่อจะแซ่บกว่านี้แซ่บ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  แล้วก็ดีก็เลยคือเขาเพิ่มเข้ามาแซ่บไปอีก
แนวของเขาเด้อ
จะแซ่บหลายกว่าเขาหันตัว มันก็บอกอยู่แล้วเนาะ แซ่บคักบ่
เจ้าน้อยแซ่บๆครับมึง เอาข้าวเบิดส่วนตัวอย่าง มายังแซ่บเนาะ
นัวเลิกบ่
อ่ะเสียบใส่กับตบท้ายด้วยข้าวจี่คือเก่าผมสิแซ่บปานใดก็สั่ง
จุเนี่ยก็คือเก่า
จุเนื้ออีก
เว้ยนี่เรา
เออเอา
เอากี้เราบักฮา
เอา
โอ้ย
เอาเหนียวข้างใส่กับข้างเหนียว
นี่ครับ เพิ่นก็ในอยู่ในกินที่แซ่บปานใดก็ซ่างครับผม
บ่แล้ว
ขออย่างเดียว
สูบ่ใส่
นี่ครับ เบิดทุกอย่างครับผม เนื้อก็เบิด ต้มมาม่าก็เบิด โอ้ ที่น่าแซ่บๆ อีหลี
คนมันเบิดเด้อครับ
แต่ตำบักหุ่งกับอันต้มหอยยังได้เฮ็ดเมนูซื่อครับนี่ แต่ว่าได้การแล้ว อยู่ดีมีแฮงแหละครับ บัดทีนี้ นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับ อย่าลืมไปเบิ่ง เบ้ย น่ารักจังเลยครับผม อย่าลืมเข้าไปเบิ่งทางเพจ ไปแอบส่องทางเพจนำเด้อครับผม เพราะว่าเมนูเด็ดๆ คือกันล่ะครับผม กับทางยูทูบ ฝากติดตามเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับฝันดีครับผม
ครับ
เซฟใส่เพิ่นได้การแล้ว
ขออนุญาตเด้อ